เคล็ดลับการแช่เส้นบะหมี่สำเร็จรูปให้เหนียวนุ่มนะคะ ใช้น้ำอุณหภูมิห้องแช่ได้เลยค่ะ อย่านำไปลวกโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นเส้นเราจะไม่เหนียวนุ่มแบบนี้ค่ะ วันนี้พี่จะพามาทำเมนูมาม่าผัดกระเพรานะคะ ที่ภาคเหนือเขามีแกงโฮะ แต่ที่บ้านพี่ไม่มีแกงโฮะเพราะพี่ทำไม่เป็น พี่จะใช้หมูกรอบจากของเหลือเมื่อวานที่ทานไม่หมดอะค่ะ ผัดกะเพราไว้ทานคนเดียวไม่หมด ก็เลยเอามารีมิกซ์ใหม่ทำเป็นมาม่าผัดกระเพรานะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย ตั้งกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่พริกใส่กระเทียมแบบผัดกะเพราทั่วไปเลยนะคะ จากนั้นก็เอาเส้นที่เราแช่ไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ พี่จะเก็บเครื่องเติมมาม่าไว้ครึ่งซองนะคะ แล้วใส่ลงไปในนี้ครึ่งซอง น้ำมันของเขาด้วยค่ะ เพื่อที่เพื่ออร่อยแหละต้องใส่นะคะ แต่อย่าใส่ทั้งหมดรสมันจะเข้มไป แล้วพี่ก็จะเติมด้วยน้ำตาลทรายต่างหากอีกนิดนึง ฝาเขียวอีกหน่อยนึง ทุกคนก็ปรุงตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ หลังจากใส่ใบกะเพราแล้วก็ตักขึ้นใส่จานได้เลยค่ะ อุ้ยหอมหอมมากๆเลยค่ะ หอมฉุยเลย อร่อยแน่นอนเลยค่ะ เมนูนี้ อย่าลืมไปทำทานกันนะคะ
พี่ว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่เผ็ดร้อนนะคะ เราควรจะมีน้ำซุปทานคู่กันไปด้วย วันนี้พี่แถมวิธีทำน้ำซุปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไปทำน้ำซุปกันต่อเลยค่ะ ซุปสาหร่ายใส่ไข่เจียวนะคะ ต้มน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วพี่ก็จะใส่สาหร่ายลงไป ผักพี่จะมีแค่แค่ต้นหอมนะคะ ใครมีอะไรก็ใส่ไปค่ะ สุดท้ายก่อนจะขึ้นพี่ก็จะตีไข่เจียวและโรยลงไป พอทุกอย่างสุกดีแล้วชิมเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปทานกันได้เลยค่ะ